อีบี
นออีบี
บออีบี
อ
บอ
นบออีบีบออีบีบออีพี
ปออีปีพออีผี
พออีพีพออีพีพอ
ฟออีฝี พออีพีพออีพี
อีพี พออีพี
มออีมี
มออีมี
ลออีลี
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 วออีวี
วออีวี
สออีสี
สออีซี
ออีอี
ออีอีกินอะไรอ่ะ
จีนีมี
จีนีมี
ซีบีลี
ซีลีดี
ลิ้นพัน เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนี่ ตาสี
ตาสี
งาดี
งาวดี
นาที
หน้าที่
อาดี
นายอี
อาดี
นายอี
อาดี
นายอี
อา
อาดี
ดี มีงาดี
มียาดี
มีราคา
มีราคา
ตาสี
ตาสี
พาลา
พารา
มาทายา
มาทายา
ปออูปู
มาอุปู
ปออูปู
ปาอุปู
ปออูปู
ปาอุปู
ปออูปู
บออุปู
ปออูปู
ปออุปู
ดออูดู
ดออุดู
ดออูดู
นออุดูดออุดูดอดู
ดอ ดออูดู
รูอ
ดออูดู
ดูดูดอดู
งออูงู
นออุนูดู
งออูงู
นออุดู
งออูงู
นอดู
งออูงูที่รถที่รถเหยียบอะงออูงู
นู
งู
นออุนู
งออูงู
นออุดู
งออูงู
งออูงู
นออุนู
งออูงู
นออุนู
งออูงู
ชอบตรงนี้วะอาดี มีงาดี มีราคา ตาสี พาลา มาทายา ชอบแล้วจังอะชอบอ่ะเออชอบ
อันนั้นลายทำไม
เอาแต่แต่มันเปิดง่ายอ่าอ่าเอาเลยคออูคู
พออูคู
คออูคู
พออูคู
คออูเอาดูด้วยดิ
พออูคู
มาต้องดูด้วย ดูชี้ด้วย
มา
คอ
ฟันก็ได้ ฟันกันแล้วก็พูด
ฟังแล้วไม่เห็นตัว ไม่รู้
รู้
รู้ได้ยังไง